สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กชายคณาทิพย์ ทีปลาเลขที่สอง ชั้นม สามทับหก วันนี้จะมาอัดคลิปส่งอาจารย์เสาวลักษณ์น้อยสุพรรณในรายวิชาหน้าที่พลเมืองโรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยา สาม ในหัวข้อความซื่อสัตย์ต่อตนเอง เรื่องการห่างไกลจากยาเสพติดและบุหรี่ บุหรี่ถือเป็นยาเสพติดชนิดหนึ่ง และบุหรี่ยังส่งผลต่อทุกระบบในร่างกายตั้งแต่หัวจรดเท้า ผู้ที่สูบบุหรี่จะมีลักษณะดังนี้ค่ะ หนึ่ง หัวร้าน ผมหงอกเร็ว ใบหน้าเหี่ยวย่น ดูแก่เร็ว สอง มีกลิ่นตัวเหม็น มีกลิ่นปาก ฟันผุ ฟันดำ เสียวฟันง่ายค่ะ สาม เหนื่อยง่าย หอบง่าย นิ้วเหลือง เล็บเหลือง มีอาการเบื่ออาหารค่ะ การแนะนำคนในครอบครัว เพื่อน หรือคนที่เรารู้จักให้ห่างไกลจากยาเสพติด หนึ่ง ให้หากิจกรรมทำในยามว่าง สอง ให้ห่างไกลจากผู้ที่สูบบุหรี่ สาม บอกอธิบายถึงโทษของการสูบบุหรี่ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ